ชูวิทย์มาแล้วจ้า
พวกกินโกงผูกโยงเป็นสายใหญ่จะแกะกาวสาวไส้ก็ต้องนายชูวิทย์ คอยหยุดยั้งสลายพลังคนหลงผิดกล้าทำกล้าคิดชูวิทย์ต้นตระกูลไทย ความซื่อตรงและเป็นสื่อชี้นำความเที่ยงธรรมและคือนโยบายพ่อแม่พี่น้องปากท้องอิ่มสบายพรรคต้นตระกูลไทยเพื่อคนไทยเพื่อเมืองไทย
วันนี้กทมบอบช้ำแล้วพอแล้วที่จะเล่นการเมืองเลิก วันนี้หันหน้าเข้ามาหากันแล้วทำงานกันอย่างจริงจัง
ตามฟุตบาทเขาอยู่ดีๆแกก็ไปทุบทิ้งลืมไปผมบอกว่าผู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างคอร์รัปชันโดยสุจริตยังไงครับ
ใครโกงใครกินแม้แต่บาทเดียวก็ขอให้ชิบหายไป61 คน4 ปีรวมเป็นเงิน 5,000 ล้าน ชาวบ้านอย่างเราไม่เคยเห็นหรอกครับว่าเงิน 5,000 ล้านมันอยู่ที่ไหน ผมจะไปคุยกับท่านนายกไปคุยกับประธานไปคุยกับทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปพูดให้ฟัง ไปเซ็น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 โบทโกหกจะติดคุกผิดมาตรานั้นมาตรานี้ผมก็เซ็นนะเซ็นจนหมดไปจนครบ32 ครั้งครั้งละ5 ชั่วโมง ผมก็ไปฮะ และท้ายสุดนะไล่ข้าราชการออกได้1 คนนะ ยิ่งรวยก็ยิ่งโกงขึ้นไปเรื่อยๆอย่าบอกว่าคนรวยไม่โกงยิ่งรวยก็ยิ่งโกง เลือกชูวิทย์ชีวิตไม่ถูกรังแก
ท่านเคยได้ยินไหมครับกับคำที่พูดว่า ให้โอกาสผมสักครั้งก่อนจะตัดสินผม หรือคำพูดที่ว่า กล้าคิดกล้าพูดกล้าแตกต่าง ยังมีอีกครับ เขาเคยพูดว่าและยังพูดอยู่ว่าผมจะทำกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งความสุข ผมไม่สร้างภาพ ผมกล้าชนทุกปัญหาเพื่อให้กรุงเทพเปลี่ยนไป ผมติดดินไม่ลืมตัวและไม่มัวสร้างภาพ ผมเข้าถึงทุกปัญหาทุกด้านและกล้าที่จะทำ วันนี้ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เขาตัวจริงเสียงจริงของคนคนนี้มาอยู่กับเราแล้วที่นี่วันนี้เพื่อจะมาเผยความในใจพร้อมกับทีมงานที่ back up เขาครบ ครัน ท่านผู้มีเกียรติที่รักครับ ผมขอแนะนำ เบอร์ 15 ชูวิทย์ กมลวิศิษฐ์ครับท่านผู้ชมครับ
ชูวิทย์มาแล้วจ้า
พวกกินโกงผูกโยงเป็นสายใหญ่จะแกะกาวสาวไส้ก็ต้องนายชูวิทย์ คอยหยุดยั้งสลายพลังคนหลงผิดกล้าทำกล้าคิดชูวิทย์
สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ ผมชูวิทย์ กมลวิศิษฐ์หมายเลข 15 ครับ
ความเที่ยงธรรม
สมัยแรกที่ผมมาลงนะครับ สมัครผู้ว่าเนี่ยบางคนบอกผมเป็นสีสันบอกผมสีแดง สีแดงแรงจัดนะวันนี้เนี่ยนะครับพี่น้องอย่าลืมวันที่ 29 สิงหาอาทิตย์หน้านี่เอง อาทิตย์หน้าเนี่ยฮะรักใครชอบใครก็เลือกเบอร์ 15 เบอร์เดียวฮะ ไม่ต้องเลือกเบอร์อื่น วันนี้ผมอยากจะมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องว่า 50 เขตทั่วกรุงเทพ 1,568 ตารางกิโลเมตร 154 แขวง 1,720 ชุมชนทั้งกรุงเทพทั้งฝั่งธน มีพี่น้องมากมายกว่า 10 ล้านคน บางคนเช้ามาเย็นกลับ บางคนคุยไปอยู่ 6 ล้านคน บางคนอยู่ต่างจังหวัดย้ายมาอยู่กรุงเทพ บางคนตัวมาทะเบียนบ้านไม่มา ปัญหาเยอะแยะ ที่กรุงเทพได้เจอ
ปัญหาเยอะมากแล้วคุณชูวิทย์อาสา
เป็นคนรับใช้
เป็นคนรับใช้
ไม่ใช่ผู้ว่า
อยากถูกรบกวน
อยากถูกรบกวนมากฮะ
ครับผม
แล้วผมก็เป็นคนธรรมดานะไม่ใช่นักการเมือง หลังวัน 29 สิงหาเนี่ยผมแจกนามบัตรพร้อมลายเซ็นไปแล้ว ถ้าพ่อแม่พี่น้องเก็บไว้ 29 สิงหาผมเป็นผู้ว่าก็เอามาพบผมได้เลย ถ้าผมให้พบบางท่านนะบอกไปพบแล้วแต่งตัวไม่เรียบร้อยบอกไม่ให้พบบอกไม่มีชูวิทย์ไม่มีฮะ
ฉะนั้นพูดถึงความตั้งใจวันนี้
ไม่มี มาพบกันได้เลย
ตั้งใจเต็มนี้เต็มร้อยเต็มร้อยวันนี้ท่านชูวิทย์เบอร์15ของเราจำไว้นะฮะเบอร์15ของเราไม่ได้มาคนเดียวมากับใครครับ
ครับ ไม่ได้มาคนเดียวเหรอเนี่ยมีคนมาเยอะแยะเลยกับผมเนี่ย
นี่คือผู้ให้กำลังใจทั้งนั้นเลย
มาเต็มไปหมด มาเต็มไปหมดผมจะมาเปิดเผยทีมงานฮะ
ทีมงานเรากล้า
มาเปิดเผยทีมงานว่าผมชูวิทย์ไม่ได้ทำงานคนเดียวบางคนเห็นผมบอกเอชูวิทย์เห็นอยู่คนเดียวบอกไม่ใช่
ครับ
วันนี้แหละฮะที่ผมจะมาเปิดเผยตัวผู้สนับสนุนผู้เป็นทีมงานผู้ร่วมคิด ร่วมทำงานกับผมร่วมมารับใช้คนกทมด้วยกัน ผมจะเปิดเผยทั้งหมดนะฮะแล้วลองไปถามเขาว่าทำไมบุคคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาทำงานกับชูวิทย์ครับ
คุณชูวิทย์ผมถามหน่อยหลายคนถามผมเหมือนกันว่าเอาเรามาเปิดจริงแต่ทำไมเปิดช้าจังเลยทำไมไม่เปิดเร็วกว่านี้คนอื่นเขาเปิดไปหมดแล้วของเรามีดีอะไรทำไมต้องเปิดช้า
อ้าว มันตีเหล็กก็ต้องเมื่อร้อนนะฮะ ภาษาอังกฤษเขาบอก hit iron when it hot ต้องตีเหล็กเมื่อร้อนนะไปตีเหล็กตอนเย็นนะไม่ได้
เดี๋ยวนิดนึงฮะเดี๋ยวสักนิดนึงหลายท่านหัวเราะชอบใจคือถ้าท่านชอบใจนะฮะผมไม่ได้ห้ามนะปรบมือได้นะครับเวลาคุณชูวิทย์พูดนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นระยะระยะนะครับ
ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านนะ
แล้วเป็นยังไงครับผลปรากฏทำไมต้องตีเหล็กต้องใช้เวลาตีเหล็ก
ก็วันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งฮะบางคนสงสัยว่าเบอร์15เนี่ย
ครับ
มีอะไรดีบอกผมไม่มีดีฮะเบอร์15เป็นยังไงผมก็บอกผมเป็นเหมือนพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะรู้ร้อนรู้หนาวรู้เจ็บรู้ป่วยเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่มีอะไรดีแต่มีใจสู้ฮะมีใจสู้เพื่อท่านจะทำงานเพื่อท่านแล้วทีมงานของผมเนี่ยพร้อมฮะ
อืม อืม ฮะ
ผมไม่ได้มาตัวคนเดียวเดี๋ยวผมจะให้ท่านเห็นทีมงานของผมให้ชัดเจนนะครับ
เอาละครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาตอนนี้ผมขอ ตามที่คุณชูวิทย์บอกเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับทีมแรก ที่จะมานะครับที่จะมาเจอนะครับกับท่านพ่อแม่พี่น้องบนเวทีแห่งนี้ก็คือทีมงานที่ปรึกษาของเบอร์15คุณชูวิทย์นะครับผมจะขอเรียงชื่อมาเลยนะครับท่านแรกขอกราบเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ